รักพาลนหายไปหาลิง ถ้ารักจริงๆกันมาหาเราแหละ
อันไหนมั่งสบายโยมี เราคนเจเฮเดจังหวัดนารา
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเรียนรู้เรื่องราวของภาษาเจ๊ะเห ภาษาที่มีเสน่ห์หนึ่งเดียว บนพื้นที่ปลายด้ามขวานของประเทศไทย กับตูนและ เจ๊ะเหหวานเจี๊ยบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปตูนฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ รวมไปถึงฝากช่องทางแฟนเพจ Facebook เจ๊ะเหหวานเจี๊ยบ แล้วก็ช่อง TikTok เอาไว้อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะสำหรับคำศัพท์ในภาษาเจ๊ะเห ที่ตูนจะมาแนะนำในวันนี้ ก็คือคำว่าพาลน คำว่าพาลนเนี่ยมีความหมายว่าอยู่ไม่นิ่งกับที่ หรือพูดง่ายๆก็คืออาการอยู่ไม่นิ่งนั่นแหละ ถ้าเราไปดูความหมายเฉพาะคำว่าลน ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ก็มีการให้ความหมายของคำว่าลนเอาไว้สองความหมายค่ะ ลนที่หนึ่งมีความหมายว่าการอังไฟเพื่อให้ร้อนแต่ผิวๆหรือว่าให้อ่อน อย่างเช่นการเอาขี้ผึ้งมาลนไฟ หรือว่าเอาไม้มาลนไฟเพื่อให้อ่อนค่ะ หรืออย่างคำเปรียบเปรยของคนที่ทำงานไม่ทันจนไฟลนก้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งลูกคำของคำว่าลนในความหมายนี้ก็คือคำว่าลนควัน ส่วนคำว่าลนในความหมายที่สองหมายถึงอาการอยู่ไม่นิ่ง อยู่ไม่เป็นสุข มักจะใช้ประกอบกับคำอื่นค่ะ อย่างเช่น ลนลาน ลุกลน ลุกลี้ลุกลน ก็จะหมายถึงอาการที่รีบร้อนสับสนยุ่งเหยิงจนไม่มีความเป็นระเบียบค่ะ เช่นทำอะไรลนไปหมด พูดลนจนคนอื่นเนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง ซึ่งลูกคำของคำว่าลนในความหมายนี้ก็คือคำว่าลนลาน คำว่าลนในความหมายที่สองนี่แหละค่ะ ที่ตรงกับคำว่าพาลนในภาษาเจ๊ะเหค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่าพาลนในภาษาเจ๊ะเหค่ะ อย่างผู้ใหญ่ตำหนิลูกๆหลานๆที่ซุกซนอยู่ไม่ค่อยนิ่ง ก็จะบอกว่ากะนุยอย่าเที่ยวพาลนให้แรงนาน โยแหน่งแหน่งเสียมัง สาวเวียนหัวเราเด้ หนูหนูอย่าซุกซนให้มาก อยู่นิ่งๆซะบ้าง รู้สึกเวียนหัวแล้วเนี่ย นอกจากคำว่าพาลนเนี่ยจะใช้กับพฤติกรรมที่อยู่ไม่นิ่งแล้ว ยังใช้กับการนอนด้วยนะคะ อย่างคนที่นอนดิ้นมากๆเนี่ยเราก็จะเรียกว่านอนพาลน เช่น แหลกคืน หลกบ้าวนอนพาลนแรง เบียดไปเบียดมา เรานี่นอนไม่หลับลู เมื่อคืนนี้ลูกชายนอนดิ้นมาก เบียดไปเบียดมา ทำให้เราเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับค่ะ คำว่าพาลนเนี่ยยังประกอบอยู่ในสำนวนสุภาษิตของคนบ้านเราด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่าพาลนเหมือนแม่กายหารัง แปลเป็นภาษากลางก็คือเที่ยววุ่นวายเหมือนกับไก่ตัวเมียที่กำลังจะวางไข่ค่ะ สุภาษิตนี้ใช้เปรียบเทียบกับคนที่เที่ยวดิ้นรนอยู่ไม่เป็นที่ หรือคนที่ทำงานแบบไม่เคยหยุดนิ่งเลยค่ะ ส่วนเด็กๆที่ซุกซนมากๆอยู่ไม่นิ่ง ก็จะมีสำนวนภาษิตเปรียบเทียบว่า โยเหมือนลิงต่องบรึจัน แปลเป็นภาษากลางก็คือ อยู่เหมือนลิงถูกกะปิ เพราะว่าลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่เกลียดกะปิมากๆ เกลียดมากที่สุดในชีวิต ถ้าเกิดลิงเนี่ยพบว่ามือของเขาเนี่ยมีกลิ่นกะปิติดอยู่ เขาก็จะเอามือเนี่ยไปถูกับสิ่งต่างๆ ก็เลยเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของลิงที่มีกลิ่นกะปิติดมือเหมือนกับพฤติกรรมของเด็กที่ซุกซนอยู่ไม่นิ่ง อยู่ไม่เป็นที่นั่นล่ะค่ะ เด็กที่ซนมากๆก็จะวิ่งเล่นไปมาในแต่ละวันแบบไม่หยุดไม่หย่อน ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย มักจะเล่นอะไรที่เสี่ยงๆแผลงๆ แล้วก็เล่นแรงๆแบบไม่กลัวเจ็บ พฤติกรรมก็จะยุกยิกยุกยิกนั่งไม่นิ่ง อยู่ไม่เป็นสุขต้องผุดลุกผุดนั่งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องขยับร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งอยู่ตลอดค่ะความซนกับเด็กเนี่ยมักจะเป็นของคู่กันจนทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดาไปแล้ว แต่ถ้าเด็กที่ซนมากเกินไปอยู่ไม่นิ่งจนถึงขั้นเข้าข่ายสมาธิสั้น หุนหันพลันแล่น จนกระทบต่อเรื่องของการเรียนแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพ่อแม่ต้องปรับพฤติกรรมของลูกแล้วนะคะ นั่นก็คือการสร้างวินัยให้กับลูกค่ะ ให้กิน ให้นอน ให้เล่นเป็นเวลา ให้เด็กเนี่ยเขารู้ว่าเวลาไหนเขาควรจะทำอะไร เพื่อเป็นการฝึกสมาธิให้เด็กรู้จักควบคุมอารมณ์แล้วก็จิตใจของตัวเองด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ต้องกดแชร์ แต่ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องตาปีนิด้วยนะคะ เวลาที่ตูนมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนกันตลอดตลอดค่ะ วันนี้ตูนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
อันไหนมั่งสบายโยมี เราคนเจเฮเดจังหวัดนรา